สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค มื้อนี้ครับพาเดินทางมาหาพระอาจารย์วัดป่า นะครับ เดินทางมาหอดมาถึงแล้วครับผมนะครับจังเข้าไปกราบนมัสการพระอาจารย์นำกันนะครับ พามารับชมครับ งวดวันที่สองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับงวดที่ผ่านมานะครับบ่เข่าธรรมชมนะครับสูตรในตารางของพระอาจารย์ถือว่าสองเจ็ดมาอยู่ครับ แต่ว่าพระอาจารย์บ่ได้จับให้นะครับในชุดเต็มพระอาจารย์ว่าจับอยู่ครับผมแต่ว่าชุดที่พระอาจารย์ให้บ่าวเฒ่าเป็นชุดที่พระอาจารย์ตัดให้เหลือหน่อยคู่นะครับ อันนี้เป็นกุฏิกุฏิร้างท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าจะพา เอฟ ซี นะครับมาเบิงนะครับเห็นไหมครับด้านหน้าท่านผู้ชม อ่าโอ้ นะครับ อ่า เห็นไหมครับ ด้านหน้าพี่น้องนะครับอ่า สะออนท่านผู้ชม <laughs> พามาเบิงนะครับลิ้นจี่นะครับผม อ่าลิ้นจี่จักรพรรดิพี่น้อง อันนี้พระอาจารย์ปลูกท่านผู้ชมอยู่ในวัด <laughs> เห็นไหมครับ โอ้หอยเต็มต้น เออสะออนบ่แม่หมู
สะอ่อนจ้ะแต่ว่าบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
เออ โอ้ใหญ่อยู่เด้อ
บ่ใหญ่ปานใด
ท่านผู้ชมนี่ครับ ลิ้นจี่ นี่ครับผม
พระอาจารย์
ปาด
อ้วนซ้อนเนาะ
อ่อนซ่อนพี่น้องเบิง เบิงเป็นพุ่มเป็นพวงมีไหมทั้งนี้ไหม
ที่แรกต้นนั้น
พี่
ออกก่อน
นี่อันนี้สุกพี่น้อง สุกเป็นพวง หุ่นท่านผู้ชม อ่าถ่ายให้ เอฟ ซี เบิงนะพระอาจารย์ปลูกท่านผู้ชม นะ จักปีวุฒิจังเป็นหน่วยเบิงพี่เป็นพุ่มเป็นพวงพี่
ป๊าดพุ่นเนาะ
เอ้ยเป็นพวงเลยท่านผู้ชม ลิ้นจี่นะครับพุ่นอันนี้กำลังจะสุกเอานะครับ เข้าไปกราบนมัสการพระอาจารย์นำกันท่านผู้ชมมาถ่ายให้ เอฟ ซี เบิงพุ่นนะพี่น้องนับสะออน อ่า
เอาไปต้มซิมสดๆจากต้นเลยหวานบ่
อ่าท่านผู้ชมนะครับเข้าไปกราบนมัสการพระอาจารย์อันนี้ลูกศิษย์พระอาจารย์ อ่า ชื่ออะไรนะพระอาจารย์
กัญชา
<laughs> มามาดูพี่น้องเพิ่นคุณแล้วอืม
มาจนจำบ่าวเฒ่าได้แล้ว
โอ้นี่ท่านผู้ชม พระอาจารย์ พระอาจารย์เพิ่นไอ
เก็บไปรอ
เก็บให้ท่านผู้ชมนะครับสาธุนะครับผมท่านผู้ชมมึงนะ ลิ้นจี่นะครับผม
อู้หวานมาก
อันนี้แกะให้ชิม
อันนี้เป็นเนื้อ
เนื้อแกะให้ชิม
อืมไม่เป็นไรครับพระอาจารย์
อ่ะ
สาธุค่ะ
ครับผม
อ่ะ
กราบนมัสการครับพระอาจารย์
อ่ะจ้ะเจริญสาธุจ้ะ
การนมัสการเจ้าค่ะ
โอ้ สุกเต็มต้นแล้วนะพระอาจารย์นะ
สุกแล้ว
ฝังอีกต้นหนึ่งยังไม่สุกกำลังจะสุก
นี่ กำลังจะสุกสองต้นนี้กำลังกำลังจะสุก
ปลูกกี่ปีเนี่ยพระอาจารย์
อันนี้รอ มันซื้ออ่าต้นตอนมา
ต้นตอนมา
ต้นตอนมาก็เป็นปีต่อปีเลย
เออปลูกปลูกปีนึงก็ออกลูกแล้ว
โอ้
ใช่
โอ้ท่านผู้ชม เต็มหอยอยู่แต่แต่ถือว่าไม่ดกเท่าไหร่ใช่ไหมพระอาจารย์แบบเนี้ย
ปี มันดกอยู่แต่ว่า
ดกอยู่ใช่ไหม
พายุมันมา
โอ้
มันร่วงหมด
วันที่ฝนลมแรงๆ
ใช่
วันสองวันที่ผ่านมาน่ะ
ใช่พายุ
อ่า
พายุมันทำร่วงหมดเลย
ลง
โอ้เสียดายเนาะค่ะ
เออ เอานะครับท่านผู้ชมอ่างวดที่ผ่านมานะครับ สูตรของพระอาจารย์ก็ถือว่า นี่ครับ มีอยู่ครับสอง สองกับเจ็ดนะครับพระอาจารย์บ่ได้
ชุดชุดใหญ่ไหมที่บอกบอกถ้าบอกว่าชุดใหญ่มันมีอยู่อ่าแต่ว่ามันเยอะ
อืม อ่า อ๋อนี่ที่ชุดพระอาจารย์เขียนชุดเต็ม
นี่ อ่านี่ชุดเต็ม
มีเจ็ดสองอยู่ท่านผู้ชม แต่พระอาจารย์คัดออกมา
พันออกมา
พันพันตัดเจ็ดสองออกไป
ใช่
ศูนย์สอง อ่าศูนย์เจ็ดตัดศูนย์เจ็ดตัดเจ็ดสองออกไป
ใช่
มันก็ตัดไปแค่สองตัวเองนะพระอาจารย์เพราะในนี้มี
ใช่ใช่ ศูนย์สามเก้าสอง
มีแปดคู่มีเก้าคู่เองแต่พระ
ใช่
อืมพระอาจารย์ไปเอาเอ ชุดไหนละมานี่ห้าสองก็มี เก้าสองก็มีเก้าเจ็ดก็มี เก้าศูนย์พระอาจารย์ไปเอาห้าสามเข้ามาเนี่ย นี่ห้าสามเข้ามานะพระอาจารย์ไปตัดเจ็ดสองกับศูนย์เจ็ดออกไปเอา
อืม ใช่ใช่
ไม่เป็นไรเอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
นะครับผม
พายุมาปิวหมดเลย
<laughs> อ่า
พายุเข้ามา
วันนั้นลมแรงท่านผู้ชมมื่อนั้น
แรงมาก
สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามตัวเจ็ดศูนย์สาม สองหกสี่แปดเจ็ดสี่ สองตัวศูนย์สามหกสี่เจ็ดสาม งวดนี้ไม่ตัดใช่ไหมพระอาจารย์
ไม่ตัดแล้ว
พระอาจารย์ให้เต็มชุดด้วยพี่น้องเด้อ หลายคู่เนี่ย นะครับเอา
วันนี้ให้เต็มชุด
เอาตัวที่เขาชอบท่านผู้ชมนะครับผม
อ่า
เต็มชุดเก้าคู่
เต็มชุดเก้าคู่
ค่ะ
เอาตัวที่พระอาจารย์เน้นก็ได้ท่านผู้ชม
นี่
เน้นแค่สองคู่เองนะครับผม
ใช่
อ่า
เพราะฉันได้ลอตเตอรี่มา
อาจารย์เขียนใส่เนี่ยพระอาจารย์วัดป่าหน่อย ตัวเน้นๆคือสองคู่
ใช่
อืม สามตัวเน้นหางเดียว ท่านผู้ชมนะครับผม เจ็ดศูนย์สามนี้ไม่เน้นเลยครับเพราะเห็นเน้นสองตัวศูนย์สามพระอาจารย์
ฉันฉันฉันชอบตัวนี้นะ
ชอบหกสี่
ใช่ฉันชอบหกสี่
อ่า เน้นที่หกสี่ อ่าอ่าท่านผู้ชมนะเป็นชุดบนล่างเด้อพี่น้องเด้อ
ศูนย์สามก็ได้มาอยู่
ครับหลายคู่เนี่ยเก้าคู่ท่านผู้ชมเก้าคู่บนล่าง
ใช่
อ่านะครับผม อ่าท่านผู้ชมอันนี้พระอาจารย์มา หยิบลอตเตอรี่ไว้ หกสี่สี่หก กับศูนย์สาม
ใช่
ครับตัวเน้นใช่ไหมครับพระอาจารย์
ใช่
อ๋อ ครับพระอาจารย์ได้ลอตเตอรี่ไปแล้วนะครับผม
พอดีมันมาตรงกับ
อืม
อ่าในตาราง
ครับ
ตรงกับในตารางพอดี
ผู้ใดบ่มักชุดที่พระอาจารย์จับให้จับเอาในชุดตารางได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับ
อ่า
มีหกมีสามมีศูนย์ มีเจ็ด มีสี่มีสองมีแปดนะครับสามตัวนะพระอาจารย์จับให้เจ็ดศูนย์สามนะครับ สองหกสี่นะครับแปดเจ็ดสี่นะครับชุดสองตัวจะมีเก้าคู่ท่านผู้ชมงวดนี้พระอาจารย์เขียนให้เต็มชุด นะครับอ่าหลายคู่แน่ได้พี่น้องเด้อนะครับ เอฟ ซี ก็จะว่าหลายคู่แน่เอาตัวที่พระอาจารย์เน้นหรือตัวที่เขาชอบตัวที่เขามักท่านผู้ชม นะครับถ้าจะเอาตามนี้ก็เก้าคู่นะครับ ศูนย์ สาม หก สี่ตัวเน้นนะครับเจ็ด สาม สี่ สอง สอง แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สอง หก สองตัวตัวร่องตัวกันท่านผู้ชมพระอาจารย์เน้นสามตัวคือสอง หก สี่ นะครับสองตัวศูนย์ สามกับหก สี่ เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่นะครับผมถ้าหามักถ้าหาชอบถูกใจก็จังหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมบ่มักเบิ่งซื้อๆได้อพี่น้องเด้อนะครับหลายคู่นะครับเก้าคู่ อ่าเอานะครับเลขทูบจุดแล้วครับพระอาจารย์
จุดแล้ว
พระอาจารย์เขียนเลขทูบให้นะครับผม อ่า งวดที่แล้วได้ตัวไหนพระอาจารย์เลขทูบ
งวดที่แล้วได้
เห็นพระอาจารย์บอกว่างวดที่แล้วไม่ได้มาเลขทูบจุดได้จังๆอ๋อ เลขทูบสี่ สี่แปด
ห้า
สี่แปดห้านะครับท่านผู้ชม สี่แปดห้า เอาเอาใหม่ท่านผู้ชมงวดที่แล้วบ่ได้มาหาพระอาจารย์ โค้งสุดท้ายพี่น้องนะครับเลขทูบเลขบ่ได้ เอาเลขทูบไปนำนะครับผม นี่ครับ ลิ้นจี่ <laughs> พระอาจารย์เก็บให้ท่านผู้ชมมึงตัวหน่วยใหญ่ๆท่านผู้ชมอุ้ยสะอ่อนพระอาจารย์ว่ามันมันหล่น ร่วงเยอะนะครับพายุเขาวังมือสองมือพี่น้องล่มแห้ง นะพระอาจารย์ว่ามันร่วง อันนี้พระอาจารย์เก็บสดๆจากต้นให้นะครับสาธุพี่น้องอยากให้ เอฟ ซี ได้กินได้เนี่ย ถือว่าเป็นโชคบ่าวเฒ่ากับแม่หมู
ตัดออกได้มาทั้งหมด
เขียนใส่ในครับใส่ไหมพระอาจารย์ มีตัวเน้นไหมพระอาจารย์เลขทูบหรือสามคู่นี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผู้ใดมักเลขทูบสามคู่นี่ท่านผู้ชม นะเลขทูบห้าหกสี่สี่หกห้าได้พี่น้องเด้อนะครับไล่จากล่างไปบน นะครับ
นี่นะถ้าเนี่ยเลขทูป
อ่า ครับ
ยังครอบอยู่คู่นี้อยู่เลยนะมันมันตรงกัน
ครับผม ครับ
มันตรงกันกับในตารางพอดี
อ่ะ ตรงกับเลขเลขสูตรพระอาจารย์ว่านะครับ เอา นะครับแคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อ นะครับเลขทูบกระตรงกันที่หกสี่พระอาจารย์ว่านะครับผม อ่าพระอาจารย์เก็บได้เลยครับ
ไอ้ไอ้ในคอโทรศัพท์อันนี้
ครับ อ่า แคปหน้าจอท่านผู้ชมนะพระอาจารย์วัดป่า
เนี่ยเลขทูปนะ
อ๋อเลขทูบนี่ท่านผู้ชมจุดวันไหนครับพระอาจารย์
จุดวันพระที่ผ่านมา
จุดวันพระที่ผ่านมา
ตอนค่ำเพราะตอนเช้าต้องรีบไปประชุมที่สกลนคร
ครับ ครับผมอ่าห้าหกสี่สี่หกห้านะครับนี่เลขทูบท่านผู้ชม อ่า
จ้ะสาธุค่ะ ค่ะ
แคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับผมตรงกันที่หกสี่ นะครับผม สองอ่าสองตัวพระอาจารย์เน้นศูนย์สามกับหกสี่นะครับสามตัวสองหกสี่แล้วพี่น้องได้ผู้ใดมักเลขถูกกะห้าหกหกสี่ห้าสี่ นะครับอันนี้พระอาจารย์เขียนให้เต็มชุดเพราะว่างวดที่แล้วเต็มชุดเจ็ดสองมาสองเจ็ด นะครับแต่ผู้ใดมักหน่อยโตกะศูนย์สามกับหกสี่นะครับท่านผู้ชม กราบขอบคุณขอบคุณพระอาจารย์ครับผม
สาธุ สาธุ
ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับผมให้โชคให้มานนะพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ